สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะเช่นขึ้น intro กลัวเสียงหัวเราะเป็นเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าโอ้โหกูรอดแล้วอียานรอดแล้วปรากฏว่าตอนนาทีที่40กว่าๆของไล่พวย กูก็ไม่รอดค่ะแจ่วบองโดนจนได้ ก่อนอื่นดิฉันอยากจะเท้าความนิดหนึ่งว่าตอนต้นไลฟ์นะคะประมาณนาทีที่4ที่5มี FC คนหนึ่งคอมเมนต์เข้าไปว่า อันนี้เข้าพรรษาทำบุญลุงปล่อยวางทำใจเบาๆไอ้ผวยก็บอกว่าเขาไม่ใช่คนที่จะมายึดถือไปอะไรยังไงหรอก ตัวเขาเองเนี่ยเป็นเหมือนกับ หาดทราย ที่ ไม่ว่าจะคลื่นจะซัดอะไรยังไงเขาก็ไม่เก็บเอามาคิดไม่เก็บเอามาใส่ใจ คือ กระแสคลื่นหมายถึงเรื่องราวปัญหาทั้งหมดไม่สามารถจะทำร้ายหาดทรายได้ ไอ้พวย ไอ้พวย มึงมาดูฝั่งแอตแลนติกของฝรั่งเศสเนี่ยแผ่นดินเนี่ยมันหดหายเข้ามาเรื่อยๆเพราะโดนคลื่นซัดนะ เพราะฉะนั้นเวลาจะเปรียบเทียบอะไรเดี๋ยวมึงอย่าเปรียบเทียบเอาแต่แบบ กูนี่คารมคมหอกมาก ไอ้ความคารมคมหอกรปภ.ตัวฉกาจของมึงจะทำให้มึงโดนประหารชีวิตมึงรู้หรือเปล่า ไอ้นี่ก็เหมือนกันบอกว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่เก็บเอาอะไรมาคิด แต่ที่นั่งพูดนี่ก็คือนั่งพูดย้อนหลังนั่งคิดตลอดอย่างนู้นอย่างนี้คือตอนนี้กำลังตำหนิ ยูทูบเบอร์ใกล้ตัวที่ช่วยงาน ว่าอย่าอวดตัว ฉันเป็นคนคุมงานฉันเป็นคนฉันไม่เคยใช้งานพวกเธออย่างนู้นอย่างนี้ยิ่งทำให้คนอยู่ใกล้ตัวไปกันใหญ่ เดี๋ยวไปฟังวิธีการพูดของมันที่จะทำให้คนอยู่ใกล้ตัวยิ่งเกลียดและก็ยิ่งหมางใจค่ะ
คนที่บอกว่า รักลุงช่างมาดูแลลุงช่างทำเพื่อลุงช่างทุกอย่างทำอย่างนั้นอย่างนี้ทุกอย่างน่ะ คนที่พูดประโยคนี้บ่อยๆนะ FC ก็ลองนึกเอาว่าเฮ้ย มันควรจะพูดประโยคพวกนี้ไหมนะครับเพราะทุกคนที่มาอยู่เนี่ยนะครับพูดง่ายๆเลยคนที่ทำ YouTube เลยนะครับ ต่างก็คิดว่ามันเป็นคอนเทนต์คำว่าต่างคิดว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่มันสามารถทำคลิปลงช่องได้เนี่ยแล้วสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้นะ แล้วจะมาพูดบอกว่าเอ้ยทำ รักลุงช่างดูแลลุงช่างป้าสนผักอู้อยากจะดูแลเป็นกำลังใจให้เนี่ยโอ้ บางทีลุงช่างฟังแล้วลุงช่างก็รู้สึกว่ามัน แล้ว YouTube ที่อยู่รอบนอกล่ะ
เรื่องทำลายน้ำใจคนนี่ไอ้พวยกับอีเถิกนี่ number one จริงๆนะคะ จำที่มันทำท่าล้อเลียนหมอปลาได้ไหม จำที่มันทำท่าบิดตูดล้อเลียนคุณอุ๊บได้ไหมคะและจำคำที่มันพูดกับทนายตั้มได้ไหมคะ พอมีปัญหาแทนที่จะไปเคลียร์ไปอะไรขึ้นไลฟ์กับไอ้ขาหมูแล้วก็อุ้ยทนายตั้มเขาหล่อนะแล้วก็หัวเราะกันคิกคักคิกคัก มันมองออกค่ะ ตัวเองทำคอนเทนต์ ทุกคนก็มองออกตอนนี้มาพูดว่าไอ้ยูทูบเบอร์ที่มาอยู่มาเป็นขี้ข้าเนี่ยนะมาทำให้แล้วบอกก็ทำเพราะความรักลุงช่างอยากช่วยเหลือลุงช่างเนี่ยทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ คุณทำร้ายน้ำใจของคนที่อยู่ในนาและเป็นขี้ข้าดูอีย่าอาชิสิ บ้านมันลูกมันหลานมันยังไม่ได้ไปทำหาให้แดกไปกวาดไปดูแลขนาดนั้นเลย แต่มาเป็นขี้ข้าไปกวาดบ้านให้ อาหารทำจากร้านก๋วยเตี๋ยว อีย่าอาชิก็ต้องยกเข้าไปประเคนลูกมึงไปถวายให้ลูกมึง ถึงในห้องนอนที่ลูกมึงกำลังนั่งเล่นเกมกันอยู่อย่างเมามัน แดกเสร็จและอีย่าชีก็ต้องไปเก็บจานออกมา เอามาส่งคืนเอามาล้าง แดกกันอยู่ในบ้านนั้นน่ะเอาจานทิ้งไว้ในซิงค์อีย่าชี้เช้าขึ้นไปก็ตั้งกล้อง แล้วก็ขู่หมา ว่าจะถูกจับส่งกลับกกอกหรือเปล่า และอีนี่ก็กวาดบ้านไปเป็นขี้ข้ากวาดบ้านไปไปล้างถ้วยล้างจานอะไรให้ทุกอย่าง ทุกคนในนานั้นก็จะพูดอย่างนี้แหละมาเพราะรักลุงช่าง อยากมาช่วยลุงช่างแต่ตอนนี้ไอ้พวยออกมาด้อยค่าคนพวกนี้แล้วพูดบ่อยๆจริงๆแล้วเป็นแค่คอนเทนต์ แล้วก็เอาไปเทียบกับคนรอบนอก ถ้ามึงบอกว่าไอ้คนรอบในมาเป็นขี้ข้านี่คือคอนเทนต์ไอ้คนรอบนอกเวลาเขาปกป้องมึงก็เป็นคอนเทนต์หาแดกเหมือนกันไอ้พวย
คนที่เขาคอยพูดเป็นกระบอกเสียงนู่นนี่นั่นอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องงานก็จริงแต่บางทีคำพูดบางครั้งอ่ะYouTube รอบนอกเนี่ยนะบางช่องบางท่านเนี่ย ก็จะพูดอะไรที่มันไม่ถูกต้องก็จะเป็นกระบอกเสียงพูดแทนลุงช่างประสนผัก คนเหล่านั้นไม่จำเป็นต้องใช้กำลัง แต่เขาใช้ มันสมอง เขาใช้มันสมองที่มีเนี่ย เรียกว่าถ้าสิ่งไหนถ้าเรื่องไหนที่มันเป็นเรื่องที่โดนบิดเบือนความจริงนะ YouTube รอบนอกก็จะคอยออกมาอธิบาย ว่าอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ อันนั้นก็เหมือนกับได้ช่วยอีกทางหนึ่งนะครับแต่ถ้าช่อง YouTube ช่องไหนที่อยู่รอบนอกแล้วไปบิดเบือนความจริงไปแบบเหมือนกับอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ YouTube เหล่านั้นก็จะคอยพูด อธิบายว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้มันไม่ถูกไม่ต้อง
ไอ้พวยไอ้พวยไอ้พวยอย่าย้อนแย้งไอ้จังเวรถ้วยตะไล มึงนี่มันย้อนแย้งวันก่อนมึงเพิ่งห้ามไอ้พวกสายรอบนอกว่าไม่ต้องมาพูดแทนกูมึงเพิ่งด่าไอ้ขาหมูไป ตอนนี้มาชมว่า YouTube รอบในต้องใช้แรงงานเพราะว่าโง่ปกป้องฉันไม่ได้คุณห้ามเขาเองไม่ใช่หรือ คุณห้ามเขาเองไม่ให้สร้างดราม่าคุณห้ามรอบในไม่ให้พูด มึงใช้แรงงานช่วยกูอย่างเดียว เขาก็เลยมีแต่ทำคอนเทนต์รักลุงรักป้ารักลุงทำได้แค่นี้ แต่รอบนอกเนี่ย มึงเพิ่งห้ามเข้าไปว่าไม่ต้องมาพูดแทน แต่ตอนนี้มาชื่นชมว่าอุ้ยเขามีมันสมอง ถ้าเกิดใครเอาอะไรไปบิดพวกนี้ก็จะมาแก้ให้ คุณคิดว่าไอ้ YouTube รอบนอกของคุณมีมันสมองหรืออย่างไอ้เตี้ย คุณคิดว่าที่มันพูดเป็นอะไรทั้งหลายเนี่ยมันพูดเพราะว่ามันมีข้อเท็จจริงอะไรจะมาแก้แทนเหรอไม่ใช่ มันหลอกแดกเงิน FC รอสติกเกอร์ YouTube ที่ดูดคลิปคนไปทั่วอย่างไอ้ขาหมู คุณว่ามีคุณภาพเหรอ จะมาพูดแก้อะไรได้ในเมื่อตัวมันเองก็มิจฉาชีพโกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลหนักกว่าพวกมึงอีก อย่างอีอะไรล่ะ ที่ชอบเอาป้ายแดงๆอย่างนางมารร้ายอย่างเงี้ยออกมาก็ด่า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 แล้วก็ออกมาด่าหนึ่งกับไม่เดคุณว่าดีเหรอ เขาช่วยคุณเหรอ พวกนี้ยิ่งด่าคนยิ่งมองว่าเฮ้ย มึงเลี้ยงคนอย่างนี้ได้ยังไงเลี้ยงเอาไว้ด่าใช่ไหม ตอนนี้มาสรรเสริญเยินยอว่า YouTube รอบนอก ฉลาดกว่า YouTube รอบในที่โง่แล้วต้องใช้แรงงาน YouTube รอบในเนี่ย เขาช่วยคุณจริงๆแต่ YouTube รอบนอกทำคอนเทนต์ไม่ต้องไปอะไรเลยแค่มานั่งดูดคลิปไปแล้วก็เอาไปด่าด่าด่าก็ได้เงินได้ทองแล้วไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลย กลับช่วยให้คนเกลียดคุณมากขึ้นและรู้สึกว่าพวกคุณนี่สถุน มีแต่คนสถุนอย่างนี้แล้วแต่ละตัวดูสิดูปากคอแต่ละตัวสิ มีใครเอาเรื่องคุณไปบิด ถามหน่อย สิ่งที่ฉันพูดเนี่ย คุณทำแล้วลื้อและทำอะไรก็ไม่เคยเสร็จความโสโครกของพวกคุณ มีภาพประกอบทั้งนั้น มีภาพประกอบทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไม่ได้มีใครเอาอะไรไปบิด และ YouTube รอบนอกก็ไม่ได้มาช่วยแก้ความจริง แต่มาด่าตอบด่าแทนคุณด่าเอาสะใจด่าแล้ว FC ชอบยอดวิวขึ้น อย่างนี้คุณก็ต้องนับไอ้ไหลเป็น YouTube รอบนอกของคุณด้วยสิ เพราะช่วยด่าแทนช่วยแก้แทนตลอดใช่ไหม
เหมือนกับ คนที่อยู่ฝรั่งเศสอะนะ เหมือนกับคนที่อยู่ฝรั่งเศสเมื่อก่อนเป็นยังไงครับ เมื่อก่อนนี่อยู่ฝั่งลุงช่างนะครับบอกว่า อยากนั่นอย่างนี้กับลุงช่างอย่างนั้นอย่างนี้ถามจริงว่าที่เคยรู้จักกันมา ตั้งแต่แรกลุงช่างก็เข้าใจคิดว่าเป็นคนดีนะ ลุงช่างก็เข้าใจว่าเขาเป็นคนดีนะ มากับทนายชื่อดังด้วย นะ สุดท้ายทุกวันนี้เป็นยังไงล่ะครับ มันเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ ซึ่งวันเวลามันพิสูจน์คนเหล่านั้นได้นะครับมันพิสูจน์คนเหล่านั้นได้
แหมไอ้พวยพูดซะว่ากูอยากจะไปอะไรอันนั้นอันนี้อันนี้อะฮิอะฮะอะไรกับมึงไอ้พวย กูทำงานกูทำหน้าที่ มึงติดต่อทนายตั้มไปใช้ไลน์อีเถิด ติดต่อทนายตั้มไป ขอร้องให้ทนายตั้มมาช่วยทำคดีหลัก คนแรกที่ทนายตั้มปรึกษาคือกู ป้าคิดว่ายังไงครับ ด้วยความเมตตากูไม่ชอบขี้หน้ามึงบอกตรงๆตั้งแต่แรกนะ รู้สึกว่าคนนี้สันดานแม่งเหี้ยแน่นอน แต่เอ็นดูอีแตน เอ็นดูอีผู้หญิงเสื้อแดงคนนั้นว่ามันน่าสงสารต้องตกบันไดพลอยกระโจนไปกับผัวด้วย ผัวนี่นะ ยังไงก็ทิ้งไม่ได้เอ็นดูอีแตนค่ะ ถึงบอกทนายตั้มว่าตั้ม ลองคิดง่ายๆว่าตั้มอยู่บนเรือเนี่ย และเห็นคนตกน้ำแล้วก็ชูมือขึ้นมาเนี่ย คนคนนั้นแม้ว่าจะเป็นฆาตกรเป็นคนเหี้ยเป็นคนเลว ตั้มทำยังไง ดิฉันก็บอกทนายตั้มไปว่า ไม่ว่า ไอ้คนที่ ยื่นมือมาแล้วจมอยู่ในน้ำเนี่ย จะเป็นคนดีหรือเป็นคนเลวหรือเป็นอะไรก็ตามที action แรกที่ คนต้องทำก็คือดึงเขาขึ้นจากน้ำก่อน แล้วทีหลังค่อยว่ากัน นี่คือสิ่งที่ดิฉันบอกกับทนายตั้มเล่าทุกครั้งก็เหมือนกันอย่างเงี้ยทุกครั้งแหละ ทนายตั้มถึงตัดสินใจขอไปดูคดีคุณก่อนขอไปคุยขอไปดูแล้วก็ถูกคุณหลอกว่าคุณสองคนผัวเมีย เป็นคนริเริ่มที่จะให้มีการชันสูตรรอบสอง ลืมตรงนี้ไปแล้วหรือยัง กูเนี่ยยังไม่ลืม ฉันไม่ได้เข้าไป เพราะว่าอยากไปอะฮิอะฮะอะฮิอะฮะอะไร ทนายตั้ม เป็นคนที่ฉันรักและก็นับถือเราให้เกียรติซึ่งกันและกันมีอะไรที่ช่วยทนายตั้มได้ฉันก็ช่วย แล้วพอตั้มรับปากว่าเดี๋ยวจะไปดูคดี ตั้มก็มาคุยว่าผมไม่เคยได้ตามคดีเลยป้ารู้ข่าวจากอย่างเงี้ยไม่ละเอียดป้าบรีฟให้ผมหน่อยฉันเป็นคนบรีฟคดีให้ว่านี่เกิดนี่นี่นี่วันนี้อย่าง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 นี้มีพิรุธอะไรยังไงฉันเป็นคนบรีฟเป็นคนทำให้ ตามหน้าที่ค่ะ ที่เข้าไปตอนนั้นมันคือหน้าที่แต่จุดที่ยืนอยู่ตรงนี้มันคือหัวใจ ตอนนี้ที่ฉันทำตามใจที่เห็นและสิ่งที่สำคัญคุณมาบอกว่าตอนนั้นเข้ามาดีคิดว่าจะเป็นคนดี การที่ คุณเอาการ ด่าทอหรือวิพากษ์วิจารณ์คุณมาวัดว่าดีหรือเลวไม่ได้หรอกค่ะ เหมือนคุณกำลังจะบอกว่าใครที่เป็นคนฝั่งฉันคือคนดีใครที่ไปอยู่ฝั่งฉันคือคนเลวคุณวัดตรงนั้นไม่ได้ค่ะ เพราะสิ่งสันดานที่พวกคุณทำที่เห็นเห็นกันอยู่น่ะมีแต่ความชั่วช้าสารเลว ฉันจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรฉันเอาต้นต่อเอาคำมาให้ฟัง แล้วคุณก็พูดก็ทำอย่างนั้นจริงๆวันนี้ฉันมายืนอยู่ตรงนี้ได้เพราะอะไร ฉันมายืนอยู่ตรงนี้เพราะว่า คุณทำอะไรกับทนายตั้ม คุณเรียกทนายตั้มว่าอะไรคุณเอาทนายตั้มไปนินทาอย่างไรคุณสองคนผัวเมียเชื่อ FC ที่มาโกหกพวกคุณ ว่าคุณ ถูกทนายตั้มหลอกทนายตั้มได้รับเงินไปเป็น10 ล้าน แล้วได้สัญญาว่าจะเอาแค่2 ล้านที่เหลือจะมอบให้ลูกคุณเพราะคุณไม่ได้เงิน คุณก็โกรธคุณก็มาเก็บความไม่พอใจมีความเตรียมพร้อมกันที่จะเททนายตั้มอยู่แล้ว อย่าบอกว่าคุณออกจากกลุ่มไลน์นั้น คุณออกจากกลุ่มไลน์แต่คุณส่งไอชิดเข้าไปเพื่อเงี่ยหูฟังไอชิดพูดเองค่ะ ไอชิดเมาแล้วเล่าเอง เรื่องนี้หลายๆคนก็รู้พระอาจารย์พลก็เคยพูด ดังนั้นเนี่ยคุณอย่าบอกว่าฉันเปลี่ยนไปตอนนี้ฉันเป็นคนเลวเพราะฉันไปด่าคุณ คุณเล่นงานทนายตั้มก่อนเมียคุณไม่ให้เกียรติทนายตั้ม เมียคุณก็ปากหมาเหมือนกับอีท้ายบ้านนั่นแหละที่แทนที่จะพูดเขาให้พูดแค่ว่าให้ยืนยันว่าไม่เคยได้ให้เงินให้ทองอะไรทนายตั้ม พูดแค่นั้นก็จบ แต่อีสมพรมันต้องปากหมาแต่ในส่วนที่ทนายตั้มได้รับจาก FC อันนี้ต้องไปถามทนายตั้มเองพูดทำเหี้ยอะไร พูดจนทนายตั้มต้องเข้าไปเม้นเองว่าป้าพูดอย่างนี้ผมเสียหาย แล้วจากประโยคของอีถึกนี่แหละที่ทำให้ทนายตั้มตัดสินใจว่าป้าครับผมไปไม่ไหว เราคุยกันเยอะมากค่ะ จริงอยู่เรื่องมันเกิดจากตีงูตีทนาย แต่เรื่องตีงูตีทนายมันเคลียร์แล้ว ทนายตั้มตัดสินใจว่าผมไม่มีใจแล้วป้าผมเป็นคนที่ทำอะไรถ้าไม่มีใจผมทำไม่ได้ครับป้า ฉันยังท้วงไปเลยว่าสงสารเด็กไหม นึกถึงลูกเขาไหม ถ้าทิ้งเขาตอนเนี้ย จะแย่ไหม ตั้มยังพูดออกมาว่า ถ้าจำเป็นจริงๆผมก็ทำ แต่ผมบอกป้าเลยว่าใจผมไม่เหลือแล้วนะป้า แล้วทำอะไรที่ไม่ใช้ใจทำผมทำได้ไม่ดีหรอกครับ ดิฉันก็ยังบอกตั้มไปว่าดิฉันเข้าใจ แล้วดูวันนี้ไอ้พวยวันนี้เรื่องมันผ่านมาตอนนั้นมันตั้งแต่ปี21ปลายปี นี่ปี24ไอ้ควายนี่ยังมาลื้อฟื้นอีกยังมานั่งพูดอีก มันเครียดมากค่ะเพราะมันรู้ว่ามันจะโดน288และโทษสูงสุดของ288คือประหารชีวิต เพราะทนายมันที่มันจ่ายเงินไปแพงมากมายวันนี้ยังเขียนอุทธรณ์ไม่เสร็จเลยยังไปขอขยายเวลา ขอขยายไปถึง19สิงหา ไอ้พวยมันเห็นอุทธรณ์ของโจทก์แล้วสั่นสิ ตายแน่กูตายแน่กูแต่ทำไมทนายกูแม่ง ยังว่าทนายเขาไม่ได้ไปถูกประหารชีวิตด้วยก็จะไปสนใจอะไรล่ะเงินก็รับมาแล้วจริงไหมไอ้พวย
ลุงช่างเคยทำ แจ่วบองนะครับ ไปให้นะครับ เคยทำแจ่วบองไปให้นะครับ อยากให้คนฝรั่งเศสได้ทานแจ่วบองนะครับ ก็ทำไปให้ด้วยใจนะครับ ลงมือทำเองด้วยซ้ำนะครับ ลงมือทำเองโขลกพริกโขลก ปลาร้าด้วยตัวเองนะครับทำด้วยใจจริงๆแต่ไม่ได้ถ่ายทอดไม่ได้ทำลงคลิป ถ้าคลิปแล้วทำลงคลิปแล้วมีคนดูเป็นแสนเป็นล้านๆอันนี้ก็จะทำคลิปนะครับ แต่นี่ลุงช่างไม่ได้สนใจที่จะทำ นะครับ ไม่ได้สนใจที่จะทำ
ไม่โกหกสิพวยไม่โกหกสิจ๊ะอย่าตอแหลจ้ะ เธออาจจะไม่ได้ถ่ายแต่เมียเธอนะถ่ายตั้งแต่ไปเก็บขา ไปกับน้องเมียเธอไปกับอีตายไปเก็บขาไปเอานู่นเอานี่กันโอ้โหแล้วไอ้คลิปแจ่วบองทำแจ่วบองให้ป้าบุหลันเนี่ยนะคะ ถ่ายกันทุกช่องและมี นับดูแล้วเนี่ย ไม่ต่ำกว่า5คลิป เมียมึงถ่ายไว้ตลอด หลักฐานมี อันนี้แค่ในช่องตายนะ มีแค่นี้นะในช่องตาย ถ้าไปหลายๆช่องหลายๆกล้องไม่ว่าจะเป็น ไอ้ภาพที่เห็นที่นั่งทำร่วมกันทำอยู่ทุกคนตั้งกล้องหมดค่ะ ทนายตั้มไปเห็นยังขำยังบอกว่าป้านี่เข้าใจหาคอนเทนต์หารายได้ให้ชาวบ้าน หาความสามัคคีให้ไอ้พวยดูเป็นคนบ้านๆแล้วก็สนิทสนมกับชาวบ้านแล้วทุกคนก็มีรายได้จากคลิป แจวบองป้าบุหลัน ฉันแซวเล่นมานานแล้วเพราะอะไรอยากให้มันสนุกเท่านั้นเอง แต่ปรากฏว่าหลังๆเมียเธอโดนด่า ว่าเมื่อไหร่จะส่งแจ่วบองให้ป้าบุรันสักที ที่เขาไม่ได้ทำและไม่ได้ส่งให้เป็นเพราะว่าฉันไม่ให้ที่อยู่ เขาขอที่อยู่ฉันไม่ให้ที่อยู่ ฉันไม่อยากให้เดือดร้อนฉันไม่ได้ต้องการ จนเห็นอีเถิกโดนด่าหลายครั้ง FC ตำหนิเอาหลายครั้ง ก็เลย หลังไมค์ไปบอก inbox ไปบอกจ่าเอ็มว่า เอาอย่างนี้ละกันทำมาสักกระปุกสองกระปุกก็พอไม่ต้องอะไรมาก ส่งมาแล้วเดี๋ยวป้าจะบอกว่าได้รับแล้วเขาจะได้เลิกด่าไอ้พวยอีเถิกสักทีหนึ่ง แต่ไม่ต้องส่งมาฝรั่งเศสนะส่งไปที่บ้านพี่สาวเดี๋ยวให้พี่สาวจัดการเอง ไม่อยากรบกวนไม่อยากให้เสียค่าส่ง พวกคุณก็ทำกันเนี่ยเอิกกระเริกคึกคืนถ่ายคลิปกันไม่รู้เท่าไหร่ยอดวิวยอดอะไร เมียคุณน่ะนะ เริ่มถ่ายคลิปตั้งแต่วิ่งไปเรียกรถขายปลาร้าเลย ตั้งแต่นั้นเลยนะ แล้วก็ได้กันมาอะไรตั้งไม่รู้เท่าไหร่ แล้วแจ่วบองนั้น คุณบอกว่าปลาร้ามันอาจจะไม่ดีไม่อะไรกูไม่ได้แดก กูพูดหลายทีแล้วพอได้รับมาก็สั่งพี่สาวว่า พี่เจี๊ยบเอา ไปทำบุญก่อนนะ เอาไปทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้ทุกๆคนให้คนที่ทำทุกๆคนโดยเฉพาะให้น้องชมพู่ หลังจากนั้นพี่เจี๊ยบก็แจกจ่ายไปแล้วกัน จะให้บ้านไหนอะไรได้กินเพราะว่าเขากำลังคิดว่าอาจจะทำเป็นอาชีพทำอันนี้เป็นสินค้าขายจะมีหลายสูตรจะมีอะไรยังไง ก็ชิมให้เขาอร่อยอร่อยอะไรยังไงจะติชมไงก็บอกมาก็จะได้บอกเขาว่าปรุงตรงนั้นอะไรอย่างนี้จำได้ไหมที่คุณพูดกันนะว่าโอ๊ยเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้หลายสูตรให้ชิมเนี่ยสูตรแรกอย่างงู้นอย่างนี้ คือตอนนั้นก็ มีฉันมีหน้าที่จะทำให้เธอเป็นคนติดดิน เพราะไอ้ภาพลักษณ์ที่เธอไป หลอกล่อไปอะไรไปเต่างอยไปอะไรเงี้ยมันทำให้ดูไม่น่าสงสาร เธอต้องเป็นคนติดดินเป็นชาวบ้านเหมือนเดิม คดีนี้มันถึงจะดูดีฉันมีหน้าที่ปรับภาพลักษณ์ให้เธอ แล้วฉันก็เล่าเรื่องนี้มาหลายครั้งไม่คิดว่าจะต้องมาเล่าอีกเพราะไอ้ชาติชั่วตัวหนึ่งอุ๊ยผมไม่คิดอะไรมากหรอกครับผมเป็นหาดทรายที่ ไม่เดือดร้อนเลยกับคลื่นกระทบฝั่ง ไอ้สันขวาน เรื่องเก่าจบไปตั้งนานเคลียร์ไปตั้งนานและมึงยังเอาออกมาพูดแล้วก็ยังตอแหลว่าไม่ได้ถ่ายคลิปมึงไม่ถ่ายแต่เมียมึงถ่าย ตลอดไปหาขาเมียมึงก็ถ่ายคลิปไปนู่นไปนี่แล้วทุกอันก็จะมีแจ่วบองป้าบุหลันแจ่วบองป้าบุหลันคนก็ดูกันไปคนก็เฮชื่นชมกันไปแล้วที่มึงนั่งตำ แจ่วบองให้กูอยู่หน้าส้วมเนี่ยมึงลืมไปแล้วเหรอ ลืมไปแล้วเหรอ ว่าได้ยอดวิวได้เงินได้ทองจากคลิปแจ่วบองป้าบุหลันกันไปเท่าไหร่ ทั้งหมู่บ้านนั่นน่ะ
แต่ก็ด้วยความที่ปลาร้าเราอาจจะไม่อร่อยนะครับปลาร้าเราอาจจะไม่อร่อย หรืออาจจะทานแล้วไม่ถูกใจนะครับ กลายเป็นไม่ถูกใจไปเลยนะครับ นางมารร้ายสวัสดีครับ นะ ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คันคาลุงยนยาเล ใช้ได้ครับใช้ได้
ไม่ใช่ปลาร้าไม่อร่อยไม่ใช่แจ่วบองไม่อร่อย แต่ดิฉันไม่ได้กินพี่สาวดิฉันกินแล้วก็บอกว่าก็อร่อยดีรสชาติเข้มข้น แต่สิ่งที่ผิดสำหรับแจ่วบองนั้นไม่ใช่ตัวแจ่วบองผิดแต่คนทำมันเหี้ย แจ่วบองไม่ได้มีความผิดอะไรเลยปลาร้าไม่ได้มีความผิดอะไรเลย แต่ไอ้สองคนผัวเมียที่นั่งตำอยู่หน้าส้วมเนี่ยมันเหี้ยเห็นเห็นค่ะ